อันดับที่สาม kamenrider ไวส์แมนปรากฏตัวครั้งแรกในคาเมนไรเดอร์วิซาร์ดตอนที่สอง เก้า สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม แล้วก็ยาวไปเลยนะครับ คนแปลงร่างคือโซฟูเอกิ และมีลูกสาวคือโคโยมิฟูเอกินะครับมาไรเดอร์วิซาร์ดเนี่ยผมยังไม่ได้ดูนะ แล้วก็ไม่คิดจะดูด้วย ผมว่ามันมันนานแล้วอะเออไม่อยากดูแล้ว แต่ถ้าให้พูดดีไซน์โดยรวมของมาไรเดอร์ไวส์แมนก็ดูดีนะครับ ดูเท่เลย ก็ตรงคอนเซปต์จอมเวทเลยนะครับ แต่สภาพมันเหมือนไม่ใช่ลาดบอสป่ะ ดูทรงเหมือนไม่ค่อยเป็นลาดบอสเท่าไหร่เลยอะดูไปดูมาบางทีมันทรงเหมือนผู้หญิงด้วย แต่ว่าโคโยมิเนี่ยก็เคยได้แปลงร่างเป็น kamenrider ไวส์แมนนะครับ โอเค โดยรวมดีไซน์มันผ่านแล้วก็เฟี้ยว แต่ผมไม่รู้ว่าบทมันยังไงก็ใครรู้ก็เม้นบอกกันได้นะครับ นี่ได้มาอยู่อันดับที่สามเพราะดีไซน์ล้วนๆเลยนะเนี่ย ไม่เกี่ยวกับลูกสาวเลยนะครับ เอาอันดับที่สามไปเลย
แปลงร่าง ที่ผ่านมาขอบคุณที่ดูแลลูกสาวมาให้โดยตลอด